ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตัวลิ้นชักแล้วก็กระถางต้นไม้นะครับ จะได้เสร็จด้านขวา วิธีทำกระถางไม่ยากครับ เรียนจาก shape เราก็ใช้ shape แล้วก็ eyedropper นะครับ เพื่อดูสี ก็ดึงขึ้นสูงนิดนึงนะครับ กด Space Bar เพื่อดึง Workspace หน่อย ประมาณนี้ จะทำเป็นกระถางก็ได้ จะทำเป็นตู้ปลาก็ได้นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นขอบก็ซูมเข้าไปนะครับ Ctrl บวก เพื่อจัด แล้วก็ดึงจุด ลูกศรดำมันดึงจุดได้เหมือนกันนะครับ ถ้าคลิกแล้วมันมีจุดอย่างนี้ขึ้นนะ แต่บางกรณีมันก็ดึงไม่ได้ เพราะว่าเราอาจจะติดฟังก์ชัน หรือว่าติดคำสั่งอื่นอยู่นะ อันนี้ต้องสังเกตดู ดึงลงมานิดนึง โอเค ทีนี้ก็ผมจะเติมไฮไลท์ของมันนะครับ ก็คือทำเป็นวงกลมเนี่ยแหละ แล้วก็มาเอียงนิดนึง เพื่อให้ดูเป็นแบบกระถางที่มันมีความเงาหน่อยๆ ใส่วงกลม ตรงนี้ก็ได้ดูน่ารักดี โอเค พอได้แล้วผมก็จะรวบทั้งหมดนะครับ ด้วย selection แล้วก็คลิกขวากรุ๊ปซูมออก เพื่อมาดูว่าตัวใบไม้เราจะทำยังไง ตัวใบไม้อันนี้ เราอาจจะใช้สี่เหลี่ยมไม่ได้ละ แต่จะสังเกตว่ารูปทรงตรงนี้เป็นรูปทรงวงรีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างวงกลมโดยที่ไม่กดชิป ใช้ eyedropper ดูดเหมือนเดิมนะ ขอซูมเข้าไปหน่อย มันไม่มีเชิงให้ผมได้หมุนเลย ดูแบบประกอบก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะ Copy โดยการกด Alternate แต่ว่าไม่ได้กด Shift นะ เพราะว่าจะ Freeform มัน กด Alternate อีกครั้ง นี่ กด alternate ใหม่ ก็หมุนดู แล้วทีนี้ผมจะ รวบมัน แล้วก็ คลิกขวา arrange send to back นะครับ เพื่อให้มันไปอยู่หลังกระถาง ผมขอย้อนกลับไปดูแบบอีกทีนึง เราก็มานั่งแต่งนะครับ ให้มันดูคล้ายกับแบบ หรือใครมีไอเดียก็ คิดแล้วก็ทำใหม่ได้เลย มันยากนะผมก็ขยายเลยแล้วกัน การขยายก็ช่วยได้นะครับ ถ้าเราขี้เกียจซูม มาปรับแต่ง ขอด้วย Space ขอด้วยคีย์บอร์ด มันจะมี3ใบที่อยู่ข้างหลังเข้มหน่อยนะครับ เพื่อให้เห็น ว่ามันมีมิติหรือมันมีระยะนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะลากด้วย Alternate เหมือนเดิมนะ ขอปรับเป็นสีที่เข้มขึ้นโดยการ มาดูดด้วย eyedropper พอกด Alternate ลากเหมือนเดิม Alternate ลากมาอีกอันหนึ่ง ก็ ทั้ง3ชิ้น คลิกขวานะครับ เลือกทั้ง3ชิ้น Arrange Send to back ไปเลย แล้วก็เทคนิคการใส่ ไฮไลท์เล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ งานของเราดูน่ารักแล้วก็ ดูมีไฮไลท์มากขึ้น เมื่อกี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หลุดเผลอ อีกแล้ว มันไม่มีมุมให้หมุนนะครับ ไม่มีเชิงต้อง ซูมเข้าไป แล้วก็ซูมออกมา ประมาณนี้ เราก็จะกรุ๊ป รวบทั้งหมด ด้วยลูกศรดำ แล้วก็ คลิกขวากรุ๊ปมัน ย่อกับเป็นเหมือนเดิม เพื่อให้มันมาอยู่ บนชั้น กดคลิกตรงนี้ เพื่อจะซูมเข้าไปตรงนั้นนะครับ Ctrl บวก ใน Mac ก็เป็น Command บวก อันนี้ผมย้ำ แล้วย้ำอีก ผู้เรียนจะจำไม่ได้ ก็เป็นไปไม่ได้ ทีนี้จะเห็นว่า สี background ตรงสีดำตรงนี้มันค่อนข้างจะ ทำให้กระถางของเราไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นผมจะไปปลดล็อก ตัว ที่เป็น background ก่อนนะครับ ก็คือเอาตัวล็อกออก มันเป็นกรุ๊ปอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ลูกศรขาวเนาะ ในการจิ้มแล้วก็ย่อ เพื่อให้ตัวเนี้ยกับตัวกระถางแยกออกจากกันหน่อย มันจะได้ชัดเจน ผมก็ล็อกเหมือนเดิม ในตัวลิ้นชักนะครับ ที่มันมีกระถางอยู่ด้านบนมันก็มี detail นิดๆหน่อยๆ ตรงนี้ ซึ่ง ทำมาขนาดนี้เราน่าจะมองออกแล้วนะว่า มันก็คือสี่เหลี่ยม 2 ชิ้นนะครับ โดยการ Copy มา แล้วก็ด้านในก็เป็น เหมือนที่เปิดลิ้นชักนะครับ ก็ดึงมาหน่อย แล้วก็ อาจจะใช้สีเดียวกับด้านหลังก็ได้ หรืออย่างที่เคยบอกนะครับ เป็นสว่างไปเลยก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกัน หรือจะ เป็นเหมือนกับสีด้านหลังก็ได้ อันนี้แล้วแต่เทคนิคนะครับ แล้วแต่ชอบ ไอ้ไม้เบสบอลนี่กลายเป็นของหลังๆไปอีก เพราะฉะนั้นคลิกที่ไม้เบสบอล arrange เพื่อ bring to front มัน โอเค คราวนี้เราก็ เสร็จฝั่งต้นไม้ละ แต่จะเห็นว่าผมพยายามเติม อันนี้เติม เพื่อให้ดูว่า เราสามารถทำให้ ตู้ของเราอะ หรือว่าลิ้นชักของเรามันมีมิติขึ้นได้นะ มีความหนาขึ้นได้ จะเติมก็ได้นะครับ เนี่ย สี่เหลี่ยม เติมไปเลย ดูสีไป ดูดไม่ติดนะครับ เพราะว่าดูดไม่โดนนั่นแหละ ไม่ติด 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 โอเค ซูมเข้าไปเพื่อ มี spacebar ลาก ปรับ แต่งมันหน่อย เกินครึ่งทางมาแล้วครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อย ก็ค่อยๆดูทยอยทำก็ได้เนาะ ใครทำไม่เสร็จในวันเดียวก็ทำ save ไว้ก็ได้ ถัดมาเราทำอะไรดี ถัดมาขอเป็นหน้าต่างก่อนดีกว่า เก็บหน้าต่างก่อน ซูมเข้าไปนะครับ คลิกหน้าต่าง ซูมเข้าไป กด space bar หน่อย แล้วก็คลิก ลากจะมาดูว่าหน้าต่างมีอะไรบ้างนะครับ โอเค หน้าต่างไปเร็วเลยก็ได้ เพราะว่าไม่ยากเลย สิ่งที่เราเห็นก็คือ หน้าต่างมีสี่เหลี่ยมที่เป็น สีดำๆทับๆเนาะ กดเมื่อกี้ผมกด alternate แล้วก็กด shift ลากมานะครับ ทีนี้ผมจะ copy ทั้ง2ชิ้นโดยการเลือกทั้ง2ชิ้นนะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl F เพื่อวางข้างบน ผมก็ย่อชิ้นที่ได้มาใหม่ แล้วก็ดูดส่วนสว่าง อ๋อผมต้องเพิ่มส่วนเข้มนะ เมื่อกี้ผมใช้สีสว่างไป โอเคครับ หน้าต่างก็ประมาณนี้ ขอไปไวหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละชิ้นวิธีการสร้างงานมันค่อนข้างเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาทำตัวโคมไฟแล้วกันนะครับ โคมไฟตัวนี้เดี๋ยวผมขอทำข้างๆมันเลย ชิ้นแรกสี่เหลี่ยมชิ้นนี้นะ ถ้าอ่านภาพ ก็คือสี่เหลี่ยมชิ้นนี้ ชิ้นถัดมานะครับ เป็นการสี่เหลี่ยม ที่มีมุมดึงเข้ามาถูกไหม แล้วนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยม นี่เป็นวงกลม2ชิ้น นั่นเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราทำฐานมันก่อน สี่เหลี่ยมอีก1ชิ้น ขอดูด สีตรงนี้ แล้วก็ เอาตัวนี้ไปวางไว้ด้านหลัง ที่ขวานะครับ turn to back ไปเลย แล้วผมจะดึงเฉพาะ จุด2จุด เพราะฉะนั้นใช้ลูกศรขาว เลือกทั้งคู่ แล้วก็ ดึงมันลงมานิดนึง ประมาณนี้ได้ ขยายขึ้นมานิดนึง ให้ทำงานง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็มาสร้างขาด้านล่าง ขอดูสีไปเลย Send to back นะครับ Orange send to back แล้วก็ กลมๆ2วง ไม่ยาก ใช้ offset แล้วกันครับ เพื่อทำวงกลมข้างใน มาที่ object นะ เลือกวงกลมนี้ก่อน มาที่ object path แล้วก็ offset -30 มันน่าจะดูเยอะไปนะครับ มันมองไม่เห็นเลย เห็นไหมจาก preview ฉะนั้น-5แล้วกัน เพิ่มอีกนิดนึง เป็น-7อ่ะ ประมาณนี้นะ ดูสีอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็ได้ขามันมาแล้วนะครับ ขามันน่าจะเล็กหน่อย แล้วก็อยากให้ขาเท่ากัน ผมก็ใช้ alternate เนี่ย ดึง ขานี้ไป แล้วก็ตัวโคมมันผมขอกรุ๊ปอันนี้ก่อนนะครับ คลิกขวานะครับแล้วกรุ๊ปเลือกมันทั้งหมด ตัวโคมนะครับ ถ้าเอียงเอียงอ่ะมันอาจจะดูยากแต่ถ้าตรงๆอยากให้มองภาพนี้นะ อ่ะชัดขึ้นไหม ดูง่ายนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะ ก็คือเราสร้างสี่เหลี่ยมนี่แหละ แล้วเลือก2จุดหลัง เพื่อทำให้มันดู โค้ง แล้ว2จุดหน้าจะทำให้มันมนนิดนึงนะ เพื่อให้ดูเป็นไฟ ในส่วนของด้านหน้าของโคม แล้ว ดูสีก่อน จะได้เห็นชัดๆ ทีนี้มันก็จะมีฐานนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยม ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะลืมไม่ได้เลยก็คือการ ใช้วงกลมทำเป็น ไฟ นั่นคือสีเหลืองนั่นเอง เราจะขอขยับมาหน่อย ถ้าเราอยากดึง จุด2จุดนี้ก็ได้นะ แต่มันก็จะตลกอะถ้ามันโค้งมาก ซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยแล้วกันนะ ผมอยากดึงอีกแค่นิดเดียวอะ โอเค ก่อนที่จะหมุนมันผมจะใส่เงานะครับด้วย Draw Inside อันนี้เป็นเงาที่เป็นแบบวงกลมนะจะให้เห็นว่า แบบวงกลมมันก็ทำเป็นเงาได้นะ ดูสี ดับเบิลคลิกนะครับเพื่อให้หลุด ทีนี้ผมก็กรุ๊ปตัวที่มันเป็นไฟ แล้วก็เอามาต่อ ถ้าองศาไม่ได้ผมก็จะ ungroup อันนี้ก่อนคลิกขวานะครับเลือก ungroup ungroup มัน เพื่อ มาดัดให้มันดูแบบ นี้ใหญ่หน่อย ให้มันดูพอดีกันไม่ได้ผิดสัดส่วนไปมาก อันนี้มันน่าจะสูงไปนิดนึงนะครับ โอเคเท่านี้เราก็กรุ๊ปมันทั้งหมดได้ละ เอากดผิด กดโดนอะไรวะ เอาใหม่นะครับ เลือกทั้งหมดนะครับกดคลิกขวาแล้วก็เลือกกรุ๊ป โอเคเมื่อกี้มันน่าจะกด Ctrl ลบหรือว่า Command ลบ เพื่อซูมออก ย้ายไฟของเราเข้าบ้านเรา นี่จะได้สูงกว่าหน่อยนะ ได้เหมือนกัน แล้วก็ ผมลืมตัวฐานของตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง ก็ดูสีเลย ขอซูมเข้าไปนะ Ctrl บวก Command บวก ประมาณนี้ แล้วเหมือนโต๊ะเมื่อกี้นะครับ มันมีเงาด้วย เพราะฉะนั้นผมจะ Ctrl C ถ้าเป็นใน Mac ก็จะเป็น Command C แล้วก็ Ctrl F ใน Mac ก็เป็น Command F เพื่อ สร้างชิ้นใหม่ขึ้นมา ที่บอกว่ามองไม่เห็น เพราะว่ามันสีเดียวกัน ฉะนั้นผมจะกด Space Bar เพื่อดึงมาหน่อย แล้วก็ ดูสีตรงนี้ ซูมออกมาดูผลงานของเราชัดๆ เรียกได้ว่าเสร็จไป 80% แล้ว 20% สุดท้ายนะครับ ของงานของเราละ ใครที่เริ่มเบื่อแล้ว อดทนอีกนิดนึง เพื่อเส้นทางการ turn pro ของเรา ตัวนี้ผมตั้งใจวาดให้มันเหมือนกับ เครื่องเกมในสมัยก่อนก็คือ Famicom ที่ เรามองจากระยะหน้าไปนะครับ มันก็จะตั้งอยู่ที่พื้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอ อันนี้ผมกรุ๊ปไว้เยอะมาก เพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปข้างใน เพื่อ เอามันออกมาให้ดูว่า มันมี อะไรบ้าง ในเรื่องของรายละเอียดการวาด ขอซูมเข้าไปนะครับ ผมกด Space Bar นะ แล้วก็ลาก มันก็ดูไม่ยากนะครับ ผมก็พยายามใช้ตัว สีเพื่อแยกแต่ละชิ้นแยกความลึกมันออกจากกัน เดี๋ยวเราไปวาดกันเลยเนาะ เริ่มแรกที่วาดเลยก็คือฐานที่เป็นตัวสีแดง แล้วก็ตัวเครื่อง body ที่เป็นสีขาว สีขาวครีม ดูดอันนี้มา แล้วก็ขอเลือก2จุดนะครับ ด้วยลูกศรสีขาว ดึงมันลงมา ชิ้นถัดมาที่ผมสร้างก็คือชิ้นตัว body ด้านบน แล้วก็กดลูกศรขาวเหมือนเดิมเพื่อที่จะรวบ แล้วก็เลือก2จุด ผมก็เลือกที่จะดึงลงมา ผมก็จิ้มสี ทีนี้พอผมวาดได้3ชิ้นละ ผมจะมาตกแต่งรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นสีแดงเหมือนกัน ตรงนี้ถ้าใครจำได้ ถ้าใครเคยเล่นนะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นตัวที่ดึง ขึ้นดึงลงอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะใช้สำหรับเอาแผ่นออกมั้ง หรือว่าล็อกแผ่น ก็ เลือกทีละจุดนะ แล้วก็ ขอดู ผมต้องเลือก2จุดเพื่อดึงลงมานะ ถ้าถามว่ามันเหมือนกับ Famicom ไหม มันก็แค่ดูออกอะ นึกออกปะ เวลาที่เราวาด พวกงานแฟลตอะไรพวกเนี้ย พอเราตัด detail ตัดอะไรออกไปแล้วอะ การที่จะทำให้มัน ดูออกว่าเป็นของสิ่งนั้นจริงๆอะ เราจะต้องยึดจาก ชิ้นส่วนที่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้ แล้วก็สีที่ represent ถึง สิ่งที่เราวาดจริงๆ มันจะช่วยให้ เราสื่อสารกับคนที่ดูเราอะ ดูรู้เรื่องยิ่งขึ้น เมื่อกี้มันก็คือการสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็ copy มาเรื่อยๆ ทีนี้เรามาวาดตลับ เกมกัน ตลับเกมก็มันมีช่วงโค้งนะ 2อันนี้ ผมก็เลือกเฉพาะ2จุดข้างบน โค้งแล้วก็ดูสี ด้านในเป็นสี่เหลี่ยมปกติเลย อันนี้จะสื่อว่า ไอตัวเกมแผ่นเกมเนี่ย มันจะมีฉลาก หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ชื่อเกมของมันอยู่ แต่ผมก็จะไม่ได้ใส่ละเอียดขนาดนั้น ผมจะใส่ให้มันดูเป็นแบบ แผ่นเกมมันมีอะไรอยู่ แปะอยู่นะ ประมาณนั้น ผมมาลองใช้สีขาวแล้ว รู้สึกว่าสีขาวมันสว่างไป ทำให้ สีขาวกับสีครีมตรงนี้มันชนกัน ทำให้ภาพของเรามันดูไม่สวยแล้วก็ตลกตลก พอใช้สีแดงกับสีเหลืองเนี่ย มันก็ ดูสนุกขึ้น และแผ่นเกมมันก็มีสีเหลืองจริงๆนะ มันทำให้เราสามารถใช้ สีอื่นได้ อีกสีหนึ่งก็คือสี แผ่นเกมสมัยนั้นก็คือสีดำ สีเทาๆ แต่ผมลองใช้แล้วมันทำให้ สีดำกับเทามันชนกับตรงนี้ มันทำให้มองไม่รู้ว่าเป็นแผ่นเกม เพราะฉะนั้นผมจึงเลือกใช้สีเหลือง คลิกขวานะ เมื่อกี้ผมกรุ๊ปมาละ 2 ชิ้น คราวนี้ผมจะเลือก arrange แล้วก็ ส่งไปข้างหลัง ที่วางด้านข้างตรงนี้นะครับ มันก็คือ จอยเกม ซึ่งถ้าถามกันว่าจำได้ไหมว่าอะไรมันวางข้างๆอ่ะ ทุกคนก็คง จำไม่ได้หรอก แต่ว่าจำ shape คร่าวๆได้ว่ามันมีอะไรวางอยู่ข้างๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น อีก หนึ่งเทคนิคหนึ่งที่ทำให้งานวาดของเราดูสมบูรณ์มากขึ้น ถึงแม้ว่ามันไม่ได้ full detail ขนาดนั้น ทั้งหมดผมก็จะกรุ๊ปมันไว้นะครับ พอมาถึงชิ้นสุดท้ายเนี่ยสังเกตว่าผมไปเร็วแล้ว เพราะผมเชื่อว่า ผู้เรียนเนี่ยทำได้อยู่แล้ว วิธีการวาดทุกชิ้นเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย กรุ๊ปมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ขอลบชิ้นนี้ออกนะ ซูมออกนะครับ เอาเกมของเราเนี่ย ผม เมาส์ผมชอบลั่น double click นะ เอาเครื่องเกมของเรามาวางได้ละ ถ้าสมมุติว่าเราอะ วาดแล้วเอาเครื่องเกมมาวางอย่างเงี้ย จะสังเกตว่า มันดูไม่ make sense นะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเครื่องเกมมันจะมีสายไฟด้วย ถ้าให้นึกภาพมันก็จะเป็นสายไฟที่เสียบเล่นเข้ากับทีวี เพราะฉะนั้นผมจึงเพิ่ม ตัวสาย สีดำตรงนี้ขึ้นมา สายเราไม่จำเป็นต้องเป็นสายที่ละเอียด มีสายขด มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหรอก เราแค่ เติมองค์ประกอบบางอย่างเพื่อให้ภาพเราสมบูรณ์มากขึ้นนะ เกมผมอยากให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึง ตัวสายไฟนะครับ ผมก็จะใช้เป็น สีดำ ซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ Ctrl บวกนะ Command บวก การซูม แล้วก็มันเหมือนมีปลั๊ก หนึ่งตัวที่เข้ามาปลั๊กกันนี้นะ จะทั้งหมด 3 ชิ้น 1 2 3 แต่ตรงนี้ผมขอ ใช้ลูกศรสีขาวเพื่อปรับให้มันรับกับตัวชั้นมาหน่อย แล้วก็ เลือกทั้ง 3 ชิ้นอีกครั้ง คลิกขวากดกรุ๊ป แล้วก็ซูมออกนะครับ พอซูมออกคราวนี้เราก็จะได้เห็นผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ของเราแล้ว เนื้อหาในวิดีโอนี้อาจจะยาวที่สุดเลยมั้งในบทเรียนนี้ บางขั้นตอนผมอาจจะลดทอนเรื่องของการบอกว่ามันต้องทำยังไงนะ เพราะว่าการบอกซ้ำๆผมกลัวผู้เรียนจะเบื่อ แล้วกลัวจะไปดูถูกความสามารถของผู้เรียนเรา ผู้เรียนเราน่าจะวาดได้เองอยู่แล้วด้วยแหละ ถ้าสงสัยยังไงติดตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางที่ได้กำหนดไว้แจ้งไว้ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนตั้งใจเรียนจนจบในวิดีโอนี้ และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกด save แล้วก็ Export ผลงานของเรามาโชว์เพื่อนๆกันได้